คือก่อนที่เฟิร์นจะได้หุ่นนี้มาเชื่อไหมคะ ว่าเมื่อก่อนหนัก เจ็ดสิบแปด กิโล ไม่มีใครเชื่อแน่นอนถ้าไม่ได้เห็นรูปนี้ ลูกสองแล้ว อันนี้คือคุณแม่ลูกสองนะคะ ลูกสองทำหมันไม่พอนะคะ คือก่อนที่จะท้องเนี่ย คือแต่งงาน แต่งงานจนแบบทางบ้านแบบไทบ้านอะเออคนอีสานเนาะไทบ้านคิดว่าท้องเพราะว่าอีนี่อ้วน แต่ที่จริงตอนแต่งงานไม่ได้ท้องนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าบอกว่ามีลูกแล้วไม่มีใครเชื่อกลับกันเฉยเลย อันนี้คือจะบอกเลยนะคะว่าเฟิร์นกินแค่ตัวนี้ตัวเดียว น้ำหนักหายไป สามสิบ กิโล เมื่อก่อนหนูเอว สามสิบหก ปัจจุบันเอว ยี่สิบห้า นิ้วค่ะที่ราคาขอแบบดึงให้ดูแบบเห็นชัดๆเลย คือลดทุกสัดส่วนดูขาเล็กมาก แขนเล็กมาก คือหน้าเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบเปลี่ยนหมดเลย หน้าเปลี่ยนเพราะไปเกาหลีอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ แต่คือบอกอ่ะดูนี่ก่อน ต้นแขนใหญ่มากอะดูหน้าดูหน้าแบบอยากให้ดูหน้าเต็มๆ เมื่อก่อนอ้วนอะอ้วนมันคือออกทุกสิ่งอย่างค่ะแม่ อ้วนแบบออกหน้าออกไปหมด เมื่อก่อนก็คิดว่าตัวเองสวยแล้วนะ ถ่ายเห็นแขนแค่นี้ยังรู้เลยว่าแขนใหญ่ ที่รักใครที่อยากแบบกระชับสัดส่วนลดแล้วไม่โทรมแบบดูผิวดีมาก ดูแบบผิวแบบมีน้ำมีนวลแล้วแบบไม่ได้แต่งหน้าก็รอดแบบใบเฟิร์นนะคะ เฟิร์นแนะนำตัวนี้ค่ะ เฟิร์นกินวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนคือจะเตรียมไว้เลยค่ะคืออาบน้ำเสร็จฉันต้องกินเลยเตรียมน้ำเตรียมไว้นี่เลยนะคะ จะไม่มีวันลืมแน่นอนนะคะ คือ Detox Baifern ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ายอดขายเดือนละ สองแสน กล่องเราก็ทำมาแล้วนะคะ ถ้าสินค้าไม่ดีลูกค้าไม่กลับมาซื้อซ้ำแน่นอน ไม่สามารถขายได้ยาวนานแบบนี้แน่นอนค่ะ อันนี้จะเข้าสู่ล็อตที่เจ็ดแล้วนะคะ เข้าสู่ปีที่สองของเราแล้วนะคะ อย.หลังกล่องที่รักสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ใครที่อยากหุ่นดีหุ่นสวยหุ่นผอมดื้อยาโยโย่อะไรก็ช่างนะคะ มาเจอตัวนี้บอกเลยว่าเอาอยู่แน่นอนค่ะ ที่รักดูรีวิวหน้าเพจได้เลยนะคะ มีแต่จากแบบรีวิวจากลูกค้าจริงทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์แต่บอกเลยว่าไม่เคยจ้างใครรีวิวนะคะ ไม่จ้างดารารีวิวค่ะที่รักคะมีแต่รีวิวจากผู้ใช้จริง เห็นผลจริงเท่านั้นนะคะใครที่เห็นผ่านหูผ่านตามาบ่อยแล้ว ไม่กล้าลองไม่กล้าตัดสินใจนะคะ เห็นคลิปนี้เข้าไป โอ้โห เจ้าของแบรนด์มึงมาได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอ อยากให้ลองแบบ ลองเซตหนึ่งเดือน ว่ามันจะลดสักกี่กิโลแล้วมารีวิวกัน ทักเข้าแชทเพจตอนนี้เลยนะคะ